คู่สาวสวยคู่นี้เลยนะคะ กับพี่ฟ้าแล้วก็น้องชาล็อตนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งจะแพ็คกระเป๋าเนาะไปฝั่งยุโรปกันมานะคะ ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆฝั่งยุโรปนะคะ กับ Inglot Infinity Tour in Europe 2025 นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 เมืองด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนานะคะ ประเทศสเปนนะคะ ปารีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสรวมทั้งเมืองลอนดอน แล้วก็ประเทศของอังกฤษด้วยนะคะ บอกเลยว่า 3 เมืองนี้เนี่ยแฟนคลับน่ารักมาก ๆ เพราะว่ามาให้กำลังใจทั้งสองสาวกันเยอะจริง ๆ ทั้งสองสาวก็จัดเต็มมาก มีทั้งร้องเพลงคู่ ร้องเพลงเดี่ยวก็มี จะร้องจะเต้นคือมีครบเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทั้งสองสาวเนี่ยมาเล่าความประทับใจนะคะ ในงานแฟนมิตที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้ไปหลาย ๆ ทวีป โดยเฉพาะ ทวีปที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปก็คือฝั่งละติน เม็กซิโก บราซิล เพราะมันไกลมาก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่ไปมาก็จะมีสเปน ฝรั่งเศส แล้วก็ลอนดอน เป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเรามีแฟนคลับต่างชาติที่เป็นต่างชาติในทวีปเนี้ยเอเชียเอ้ยในยุโรปเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปถึงก็แบบมันเป็น feel อบอุ่นมากเลยหนูไม่รู้ว่ามันคือ nature ด้อมอิงล็อตหรือเปล่าที่ทุกประเทศที่ไปเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความอบอุ่น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่ศิลปินกับแฟนคลับอะค่ะแต่มันจะเหมือนแบบเหมือนเป็นครอบครัวกันเหมือนมาแชร์กันบอกเล่ากันอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะผูกพันกับแฟนคลับด้อมอิงล็อตทุกที่ที่ไปค่ะ
ดีค่ะ ถือว่าเป็นการไปที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่รู้เนอะว่าเราจะมีโอกาสได้กลับไปอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยพยายามทำให้แบบบรรยากาศหรือว่าทุกอย่างมันออกมาแบบมีความอบอุ่น มีความสุข แล้วก็อะไรที่เราสามารถที่จะทำให้พวกเขาได้ แล้วก็ทำให้ณตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ดีใจเนาะ เหมือนเราเป็นคนเอเชียที่เราไปมีแฟนคลับฝั่งทางยุโรป มันก็ยาก เพราะว่าหลาย ๆ ที่ก็เหมือนจะเป็นคู่แรกที่เราได้แบบเฮ้ยมี meeting มี fan meet ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างฝรั่งเศสก็คือเขาก็จะบอกเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นคู่แรกที่มี meeting ที่นี่นะ ปกติมันก็จะเป็นงานแบบสายแฟชั่นหรือนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็เหมือนจะเป็น GL คู่แรกที่เราได้ไปจัด fan meet ทานข้าวกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
ได้โดนฉายาว่าเป็นคู่ตายายอะไรเงี้ยค่ะถ้า GL มาก็ต้องอาจจะต้องนึกถึงอิงล็อตบ้างสักชื่อหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะ
ก็หมายถึงว่าก็อาจจะเป็นจุดขายที่ทำให้แฟนคลับเขาเห็นถึงความ real อ่ะก็คือเวลาที่ปกติอาจจะเหมือนแบบถ้าสมมติเวลา1 2 3 4เวลาอยู่หน้ากล้องอาจจะต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าสมมติว่ามันมีจุดที่เรารู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะคุยก็ยังไม่คุย
ก็ไม่ พี่ก็เห็นว่าเราก็ตีกันหน้าสื่อไปเลยก็เป็นก็ปกติหนูว่ามันเป็นปกติของมนุษย์ผู้หญิงที่เราก็ไม่ได้โตมาแบบด้วยกันไม่ได้ถูกแบบว่าซึมซับมาด้วยกันมันเริ่มมาจากการแข่งขันนางงามอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีบ้างที่ไม่ถูกใจลิ้นกับฟันตีกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็คุยกันก็รักกันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยฉันจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยไม่อะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็รักกันดีนะคะ
ก็จะเป็น feel นั้น
มีการจูนเคลียร์กันไหมว่าจุดไหนที่ฉันแบบ
มีก็บอกว่าแบบมี
ก็มีบ่อย
บ่อย
ก็บ่อย จริงๆก่อนหน้านี้ก็
มีบ่อย
บ่อยค่ะก็มีการแบบคุยกันบ้างว่าเหมือนแบบจุดไหนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่คือหลังๆมันก็ต้องยอมรับว่าเหมือนเวลามันกระชับมากขึ้นที่จะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันหรือได้อยู่ด้วยกันเราก็รู้สึกว่าใช้เวลาที่เหลือให้เต็มที่กับสิ่งที่
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งเรื่องความมืออาชีพหรือว่าการอยู่ด้วยกันถ้าไม่พอใจเรื่องไหนก็คือต้องคุยกันเลยจะได้ไม่ต้องแบบให้มันมีโมเมนต์ที่ก่อนหน้านี้มันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมคือหนูไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าหนูกล้าเล่นกับเขามากขึ้นโดยที่หนูไม่ได้ห่วงว่าเขาจะรำคาญหรืออะไรเราไหมบางทีเราก็ไปเกาะแกะเขาซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะไม่กล้าไงแบบเฮ้ยอยากจะกอดก็ไม่กล้ากลัวเอ้ยเขาจะหาว่าเราไม่ให้เกียรติไหมแต่เดี๋ยวนี้คือแบบกอดก็คืออยากกอดก็กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กอดได้ชอบไหมหนูไม่รู้แต่ก็คือแบบมันก็คือสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
อ๋อขออีกทีได้ไหมจับภาพไม่ทัน
มัน เหมือนพี่น้องกอดกันอ่ะพี่ <laughs> ประมาณนี้นี่
นี่แหละอิงฟ้าแล้วชอบอะไรจากทาง25ชาลอตเนี่ย
แล้วชอบที่เขาโตขึ้นมีสติมากขึ้นแล้วก็
สดใสขึ้นหรอหมายถึงที่แรกตีกันเขาชอบซึนแบบว่าจะกอดก็ไม่กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่คิดเยอะ
พี่น้องกอดกันจริงปะเนี่ย
สาวายปะเนี่ย บอสอาจจะไม่ได้เรียกโดยตรงแต่ว่าจะเป็นทางกรรมการในบริษัทที่เรียกเราเข้าไป หมายถึงว่าบางทีแบบมันเคยมีครั้งหนึ่งที่ ไม่มองหน้ากันเลย
เกิน
ใช่ มาครุเลยล่ะก็ได้มีการเรียกเข้าไปว่าเหมือนแบบสาเหตุมันเกิดจากอะไร ก็เลยได้มีโอกาสได้พูดความคิดของแต่ละคนแชร์กันอะไรเงี้ยพอถึงจุดตรงนั้นก็มันเหมือนมันต้องยอมลดกันคนละ 50-50 แล้วก็รับฟังกันมากขึ้นอะไรก็มีผลนะแฟนคลับก็มีผลอย่างบางทีเหมือนแบบอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้กันเพราะจะชอบมี
อืม อืมเวลาเขาตีกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็มาจากทางพวกเราด้วยหนึ่งบางทีอย่างที่บอกไปคิดไปเองอย่างเงี้ย
ส่วนตัวยอมรับเลยว่าเป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดแบบกลัวกลัวด้วยค่ะกลัวจะไม่พอใจกลัวจะไม่ถูกใจอะไรเงี้ยจนมันอาจจะทำให้บรรยากาศมันไม่น่าแบบมาคุไม่น่าสนใจอะไรเงี้ยไม่ก็ยังอยู่อิงล็อตนี่แหละไม่มีอิงก็มีหลอดไม่มีหลอดก็มีอิงอยู่ก็ยัง มันก็ยังมีผลงานกันอยู่ก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนแฟนคลับชอบแต่ง fic แบบไม่หนูเป็นมะเร็งเอยหนูแบบป่วยหนูอะไรอย่างเงี้ยแบบเศร้าอ่ะหนูอ่านนะหนูอ่านนะไม่มีหรอกรักกันหวานกันไม่มีหนูก็จะพิมพ์ว่าโอ๊ยคำเดียวแบบว่าให้รับรู้ว่าฉันเห็นแล้วนะ ไม่เอาขมได้ไหมชีวิตจริงมันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแซวๆเขาไปค่ะ